แล้วก็
อืม
เอ่อทางคนที่แทงอะค่ะ ตอนแรกเขาก็กลับไปแล้ว
อืม
แล้วก็ แต่รอบรอบที่สองมานี่มีเป็นใส่เสื้อใหม่ค่ะ
อืมไปเปลี่ยนชุดมา
ใช่ แล้วก็ไปอาบน้ำมา
อืม
ทีนี้ก็ ก็กลับมานะคะ แต่ว่าถือเหมือนถืออะไรมานี่แหละ
คือซ่อนมาหรือว่าไง
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็ เดินเดินเข้าไปทางจะเข้าบ้านนี่แหละค่ะ
อืมเข้าไปบ้านบ้านบ้านยายลีเหรอ
แต่ ใช่ค่ะ เดินเข้าบ้านแล้วก็มีเพื่อนข้างบ้านอีกอะค่ะ
อืม
มาถามว่า
อืม
มาทำอะไรอีก
อืม
ไหนบอกว่ากลับไปแล้ว ก็เขาก็บอกว่ามาเดินเล่น
อืม
ค่ะ
แล้วก็แทงเลย
ใช่ค่ะ เห็นแต่เดินเข้าไปในบ้านแล้วก็แทงเห็นออกมาอีกทีก็ยายหนูก็ออกมาแบบสภาพนั้น
คือตอนตอนนั้นสภาพเป็นไงที่เราดูอ่ะ
ก็ไส้ออกค่ะ
โอ้
นั่นก็พูดแต่เรื่องลามกทีนี้ทางนี้ก็บอกว่า
อืม
ไอ้เขาไม่ชอบ
อืม
จ้าเขาไม่ชอบก็เลยอันนั่นก็ไม่หยุดสักทีเขาเลยไปเตะสองครั้ง
คือคือคนคือคนเจ็บ
จ้าคนคนคนเจ็บนี่ไปเตะเขาสองครั้งพอดีเขากลับไปบ้าน
อืม อืม อ
เขาก็ไล่ให้หนีหมดนั่นแหละ
ืม อืม
จ้าทีนี้พอคนไอ้โดนเตะนะเขาไปบ้านเขาคนที่แทงนี่แหละมาแทงนี่แหละเขาไปบ้านเขาทีนี้เขากลับมาอีก
อืม
ทำลายตัวฉัน
อืม
สารพัด
แล้วที่แล้วที่ป้าไปพูดจาลามกหน้าร้านเขาน่ะคือยังไง
ค่ะ เงาะไม่ได้พูดอะไรเลย
คือยืนยัน
เงาะไม่รู้เขามิตรญาติเขาแต่เขาไม่รู้นะแต่
เราทะเลาะกันบ่อยไหมครับ
ไม่ค่ะไม่เคย
เราไม่ได้กินเหล้าไปกี่ขวดเนี่ย
ไม่โอ้เล่าวะ
อืม
แต่กันโอ้ยเนาะ
คือแล้วแล้วที่
จะเอาขึ้นแล้วเนาะเจ็บอ่ะ
เอาเอาคือเรื่องอะไรครับ
เอาขึ้นแก้แค้นหูอยากแก้แค้นวะ
แค้นแค้นกับเรื่องอะไร
เอาก็มันตีเฮามันเจ็บนะใส่แล้วเนาะ
คืออ๋อคือเหมือนโดนย่ำยีศักดิ์ศรีว่าไง
ทำลายฝ่ายเดียวอ่ะเฮาก็ลูกมีพ่อมีแม่เด้เป็นสี่มันบ่ถูกต้องมีหยังปัญหาหยังคุยกันดีๆ
อยากจะขอโทษเขาไหม
บ่ต้องใส่กำลัง
ป้าอยากอยากจะขอโทษคนคนเจ็บเขาไหม
ค่ะค่ะ บ่
ฮะ
คนนี้นี่หมอ